สวัสดีครับ ผมเอ้ สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Solution รายการที่เราจะมาร่วมกันหาทางออกให้กับปัญหาที่พวกเราเจอร่วมกัน EP ที่1นะครับเราพูดถึงเรื่องฝนตกน้ำท่วมรอระบาย และ EP 2 เราจะมาเจาะลึกว่าจริง ๆ แล้วปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพจมน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องฝนตกน้ำท่วมรอระบายเท่านั้น ซึ่งหลายๆ คนเห็นว่าฝนเลิกตกไปแล้ว สบายใจได้แล้วยังก่อนช้าก่อนครับ จริง ๆ แล้วกรุงเทพยังเจออีก 2 น้ำก็คือน้ำเหนือและน้ำหนุนอาจจะหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าน้ำฝนน้ำท่วมรอระบายก็ได้ อีกน้ำหนึ่งโอ้โห ยังจำปี 54 ได้ใช่ไหมปี 54 กรุงเทพจมน้ำเนี่ยไม่ได้จมน้ำฝนนะมาจมน้ำเหนือ น้ำเหนือคืออะไร ก็คือน้ำที่มันไหลบ่ามาจากฝนตกฝนตกตามปกติอยู่แล้ว ก็ไหลที่จะลงเจ้าพระยา หรือมีพายุที่ตกในภาคเหนือและค่อยๆ รวมน้ำไหลสู่เจ้าพระยา กลายเป็นว่าน้ำจากทะเลได้ผ่านกรุงเทพผ่านอยุธยา ผ่านปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการทีนี้ถ้าเกิดน้ำเหนือมันมากกว่าปกติ ที่เขาเรียกว่าเอาไม่อยู่ทำไงล่ะ ตอนนี้ปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ก็ต้องพยายามชะลอน้ำไว้ก่อน ให้ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่เกิดจากการทับถมซากพืชซากสัตว์ที่ไหลมาจากน้ำเจ้าพระยานี่แหละ ดินกรุงเทพจึงมีลักษณะที่ทรุดง่าย เพราะมันเป็นดินใหม่เพิ่งทับถมกันมาเท่านั้นไม่พอเป็นดินใหม่แล้วยังมีการก่อสร้างตุ้มตามตุ้มตามมาอีก มันก็เร่งทรุดอีกเท่านั้นไม่พอในอดีตสูบน้ำไว้ใช้ฟรีอีก มันก็เร่งทรุดที่ต่ำอยู่แล้วก็ต่ำไปเรื่อยๆ มีหนำซ้ำยุคนี้เป็นยุคที่มนุษย์ทำลายธรรมชาติอีกโลกมันร้อนพอโลกร้อนเป็นยังไงโอ้พอมันเผาโลก มันก็ทำให้น้ำทะเลกลายเป็นไอ พอเป็นไอมากขึ้นฝนก็ตกหนักขึ้น และที่สำคัญก็คือหิมะหรือว่าน้ำแข็งมันก็ละลาย พอละลายมันมากขึ้น น้ำทะเลมันก็จำนวนมากขึ้น ดินก็ทรุดต่ำลงไปแล้ว น้ำมากขึ้น เพราะงั้นแล้วกรุงเทพเนี่ยคือปัญหาที่มันต่ำพอน้ำเหนือมากไหลบ่าลงมา เขามีวิธียังไง ก็กันเขื่อนต่างๆทีนี้พอกันเขื่อน มันมีความจุแต่ละเขื่อนเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์ได้เลยจุได้เท่าไหร่ ถ้ามากกว่านี้เขื่อนแตกคราวนี้ตัวใครตัวมัน เรียกว่าวินาศสันตโลเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขื่อนเนี่ยเขาจะไม่รอถึงแบบ 100% ให้เขื่อนแตกหรอกครับ ประมาณสัก 8-90% เขาต้องรีบปล่อย ไม่ฉะนั้นแล้วเขื่อนทานไม่ได้พอปล่อยเขื่อนลงมา ปล่อยน้ำลงมา ปรากฏว่ามันก็เอาไม่อยู่อีก เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพแล้วพูดจริง ๆ ว่าตอนนี้ต้องกราบงามๆ เพราะในความเป็นจริง คนอยุธยาต้องรับกรรมแทนคนกรุงเทพต้องกลายเป็นแก้มลิงคอยพักน้ำเหนือไว้เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือน เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ตลอดไปเลยครับ แล้วอย่ามาบอกนะอยุธยาเป็นที่เก็บน้ำไปบอกอย่างนี้ไม่แฟร์สำหรับคนอยุธยานะพูดกันตรงๆเนี่ยแหละครับคือปัญหาจะทำยังไงไม่ต้องไปพักน้ำที่บ้านคนอื่นทีนี้ไม่พักน้ำที่บ้านคนอื่นจะทำยังไงล่ะเพราะมันไหลออกเจ้าพระยาได้อย่างเดียว แสดงว่ามันต้องหาวิธีออกไปทางอื่นด้วย วันนี้รายการ The Solution มาเล่าให้ฟังว่าที่อื่นเขาทำยังไงกัน ในหลายๆประเทศครับเขารู้ว่ามีทางออกทางเดียวตามธรรมชาติ แต่ในอดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกัน เพราะในอดีตถ้าเกิดว่าน้ำมันล้นแม่น้ำเจ้าพระยา มันก็ กระจายตัวออกไป มันไม่มีตึกสูงไม่มีบ้านเรือนไม่มีถนนไม่มีทางด่วนไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นมันก็กลายเป็นลากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเทออกอ่าวไทยคนก็อยู่ชั้น2ได้แต่วันนี้มันไม่ได้อย่างนั้นมันทำแบบนี้ไม่ได้แล้วมันมีการเสนอในอดีตหลายครั้งผมเองก็เสนอนะในช่วงปี54ว่ามันควรที่จะมีทางอื่นให้น้ำไหลลงอ่าวไทยเพราะปัจจุบันมีเจ้าพระยาอย่างเดียวมีแนวความคิดโบราณโบราณมาแล้วว่าน่าจะขุดเจ้าพระยา2เอาละขุดแถวแถวกรุงเทพตะวันออกแต่ตอนนี้จะไปขุดจะไปเวนคืน ไหวไหม ยากแล้วเพราะมันพัฒนาแล้วลาดกระบังเดี๋ยวนี้ก็รถติดแล้วจะมาเวนคืนบ้านคนทำได้ไหมมันอาจจะทำได้แต่มันไม่คุ้มค่ากับความรู้สึกประชาชนและมูลค่าในการเวนคืนที่ดินมีมูลค่าแล้วนั้นจะไปขุดแบบเจ้าพระยาที่เขาเรียกว่าจะเป็น floodway หรือ water highway ก็ว่ากันไปอาจจะพอทำได้ในกรณีของคลองชลประทานซึ่งเขามีขอบเขตอยู่แล้วก็ทำให้มันกว้างขึ้นบางคนบอกทำให้ลึกขึ้นท่านคิดว่าง่ายเหรอเพราะถ้าเกิดทำให้ลึกขึ้นไอ้เขื่อนตรงนี้มันก็จะพังมันก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดทำได้แต่มูลค่ามหาศาลและบางทีมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนประชาชนระหว่างการก่อสร้างมากขึ้นไปอีกพูดอย่างนี้แล้วจะทำอย่างไรหลายๆกรณีในต่างประเทศเขาทำอย่างนี้ครับเขามีวิธีการบริหารจัดการน้ำที่แม่นยำมากพูดง่ายๆวันนี้เรามีเขื่อนอยู่แล้วการจะสร้างเขื่อนจำเป็นหรือไม่นั้นจริงๆเนี่ยมันอาจจะจำเป็นแต่มันสร้างยากแล้วพอมันสร้างทางออกแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นจะไปเวนคืนจะต้องไปขยายอะไรมันติดขัดไปหมดเลยมันก็เหลือทางเดียวคือวิธีการจัดการให้มันดีขึ้นแทนที่รู้อยู่ว่าฝนจะตกก็ต้องพร่องน้ำไปให้เร็วที่สุดถูกไหมดังนั้นเทคโนโลยีในการพยากรณ์อากาศในการบริหารจัดการน้ำบริหารจัดการน้ำในหลังเขื่อนต้องแม่นยำขึ้นพอแม่นยำนี่รู้เลยว่าช่วงนี้ฝนยังไม่ตกพายุยังไม่มาพยากรณ์แม่นยำนะพยายามไล่น้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่อ่าวไทยให้เร็วที่สุดพอรู้ว่าฝนตั้งเค้าจะมาแล้วระดับปริมาณน้ำในเขื่อนมันก็เหลือเพียงพอที่จะบริหารจัดการน้ำไม่ให้ไปค้างที่เจ้าพระยาแต่ค้างตามหลังเขื่อนได้ตรงนี้สำคัญที่สุดแต่มันไม่ง่ายเพราะว่าน้ำเหนือมันมาเนี่ยครับมันมาเป็นช่วงๆพยากรณ์ต้องแม่นยำถ้าเกิดพยากรณ์ผิดมันจะเกิดอะไรขึ้นคือพร่องน้ำมากเกินเกิดอะไรปัญหาน้ำแล้งประชาชนตลอดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีน้ำไว้ทำเพาะปลูกอีกดังนั้น solution สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความแม่นยำทั้งเรื่องการพยากรณ์อากาศแม่นยำทั้งเรื่องการจัดการน้ำซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆความแม่นยำเรายังน้อยเกินไปทำให้เราสูญเสียน้ำไปเฉยๆโดยที่ฝนยังไม่ทันมาเกษตรกรเดือดร้อนหรือเก็บน้ำไว้มากไปโดยที่ฝนกำลังจะมาเตรียมการไม่ทันตรงนี้แหละครับจะสามารถแก้ปัญหาน้ำเหนือไหลบ่าได้โดยยังไม่ต้องไปทำอะไรทางกายภาพให้เดือดร้อนประชาชนแน่นอนที่สุดครับปัญหาเดียวที่รายการ The Solution ย้ำไว้เสมอว่าปัญหาเดียวก็มีการที่จะหาทางออกหลายทางลองแชร์เข้ามาครับยังไม่จบครับเรื่องพยากรณ์อากาศนี่สำคัญสุดๆเลยสำคัญมากผมเห็นว่าน่าใช้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยอย่างวันนี้มีคนแซวบอกอากาศกรุงเทพจะหนาวแล้วรีบไปซื้อเสื้อหนาวกันมาเลยปรากฏอุณหภูมิ 13 ร้อนอยู่เลยอะไรอย่างเนี้ยไอ้นี่ยังพอทนแต่เรื่องฝนเรื่องน้ำเนี่ยการพยากรณ์อากาศต้องแม่นยำที่ต้องได้ทีมงานที่เก่งที่สุดเครื่องที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะมันสำคัญมากเช่นบอกว่าฝนจะตกแล้วโหตกใจกันใหญ่พร่องน้ำเขื่อนหมดปรากฏฝนไม่มาชาวสวนชาวไร่ตายหมดเพราะไม่มีน้ำเกลี้ยงเช้งกันหมดแล้วใครจะไปแก้ไขแบบนี้เสียหายบอกว่าโอ๊ยฝนไม่มาปรากฏฝนมาพร่องน้ำไม่ทันสุดท้ายแล้วน้ำทะลักข้างเขื่อนคนก็เดือดร้อนอีกนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แต่จุดตายของกรุงเทพมหานครไม่ใช่น้ำฝนน้ำท่วมรอระบายและน้ำเหนือเท่านั้นแต่จุดตายก็คือความเสียหายที่คืนไม่ได้ตายแล้วตายเลย end game ก็คือน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลหนุนถ้าเกิดมาแล้วมาเลยจมแล้วจมเลยหายไปทั้งอารยธรรมซึ่งเกิดขึ้นแล้วในหลายๆที่ทั่วโลกหายไปแล้วทั้งเมืองก็เกิดมาแล้วทั่วโลกล่าสุดหนีไปแล้วก็คือกรุงจาการ์ตาหนีข้ามเกาะไปเลยเพราะว่าแก้ไม่ทันแล้วมีโอกาสไม่ได้ทำสุดท้ายแล้วต้องย้ายหนีแต่ผมไม่ได้บอกให้กรุงเทพย้ายหนีนะถ้าเกิดถามผมด้วยส่วนตัวผมคิดว่าเราสู้ได้เพราะการย้ายกรุงเทพหนีมันไม่ใช่แค่ย้ายไปนะแล้วที่เราในกรุงเทพให้จมเหรอการย้ายหนีไปก็คือปล่อยกรุงเทพเหรอให้จมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดที่กรุงเทพเจอศึกสองทางต้องไปเสียเงินสร้างเมืองใหม่ย้ายไปเมืองใหม่ขณะที่กรุงเทพก็ยังทิ้งไม่ได้อีกตายสองทางประเทศล้มละลายทางด้านเศรษฐกิจมันก็มีหนทางเดียวก็คือต้องสู้ให้ได้และผมมั่นใจว่าเราทำได้ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าหลายเมืองหลายประเทศในโลกเจอหนักกว่าเรามาแล้วใครก็คิดถึงเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลบางจุด8เมตรโอ้โหตึก3ชั้น สนามบินสคิโปแอร์พอร์ตอยู่ต่ำกว่า 3-5 เมตรกรุงอัมสเตอร์ดัม3 เมตรคือแบบโอ้โหแบบอยู่ต่ำกว่าตลอดเวลา 3-8 เมตรสมัยก่อนเขาลำบากมากแล้วอยู่ยังไงแต่เขาต้องอยู่ให้ได้เขาคิดมาตลอดการไม่มีพื้นดินให้อยู่เนี่ยเป็นจุดตายของชนชาติระบบวิทน้ำเห็นไหมกังหันน้ำที่เราไปถ่ายรูปกันก็มาเพื่อวิทน้ำออกวิทน้ำออกวิทน้ำออกต่อไปมันวิทน้ำไม่ไหว50 ปีที่แล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าต้องมีโครงการที่สำคัญที่จะสามารถแก้ปัญหาระยะยาวได้จะมานั่งวิทย์อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราคิดทำกันอยู่เนี่ยไม่ได้มันต้องพยายามคิดแก้ปัญหายั่งยืนเขาเลยสร้างโครงการที่เรียกว่าเดลต้าทางน้ำควบคุมเลยเขาจะเป็นเหมือนกับใบพัดขนาดใหญ่มาป้องกันน้ำทะเลหนุนเวลาน้ำทะเลหนุนเข้ามาก็ปิด เข้ามาไม่ได้ เวลาน้ำทะเลลดก็ปล่อยให้น้ำออกไป ซึ่งจะมีโครงการเล็กๆมากมายสร้างคิดมา50 ปียังทำอยู่เทคโนโลยีปรับไปเรื่อยๆถือเป็นโครงสร้างแนวราบที่ใหญ่ที่สุดโครงสร้างหนึ่งในโลกผมไปดูมาแล้วใหญ่จริงๆและใช้ AI คอมพิวเตอร์ไม่ใช้คนเลยให้มีความแม่นยำที่สุดมีการพยากรณ์อากาศมีการควบคุมที่แม่นยำที่สุดเนเธอร์แลนด์เลยเป็นต้นแบบแต่วันนี้ถ้าเกิดถามว่าเนเธอร์แลนด์ดีที่สุดไหมไม่ใช่แล้ว หลายประเทศที่เจอปัญหาใหม่ๆก็พัฒนาต่อเนื่องมา อีกประเทศหนึ่งที่แบบกลัวแผ่นดินไหวมากก็คือประเทศที่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของโลกอิตาลีใครเคยไปเวนิสบ้างเป็นเมืองที่เป็นเกาะมูลค่าของเวนิสเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากพูดแล้วขนลุกมันคือเมืองที่เป็นพิพิธภัณฑ์อะ ปรากฏว่าจมน้ำอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยทีนี้จมน้ำไปเนี่ยโอ้มันเดือดร้อน อันดับแรกก็คือโครงสร้างมีปัญหาอันดับ2ก็คือไม่ได้รายได้จากการท่องเที่ยวเลยอิตาลีก็หน้ามืดเพราะปกติก็ลำบากอยู่แล้วนะไม่ใช่เป็นประเทศที่ร่ำรวยมากมายอะไร เขาเลยคิดว่ามันจำเป็นต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วเขาทำยังไงน่าสนมากนะเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วตอนผมเรียนปริญญาเอกที่ MIT เนี่ยเขาพยายามที่จะให้วิศวกรทั่วโลกแข่งขันกัน นี่คือข้อสนุกของฝรั่ง ไม่ได้คิดเองเออเองต่อให้ฉันเก่งแต่ฉันก็อยากจะฟังคนอื่น ฉันก็ชาตินิยมนะฉันเป็นอิตาลีฉันเป็นอังกฤษอังกฤษแก้ปัญหาก็เอาอเมริกามาช่วยอเมริกาแก้ปัญหาเอาอิตาลีมาช่วยก็มีนะอิตาลีเห็นตัวอย่างที่ดีในไทยแลนด์แล้วบอกมันใหญ่ มันไม่สวยอะ อิตาลีเขาต้องมีความสวยงามใช่ไหมเขาบอกเขาต้องคิดวิธีใหม่ถ้าทำอย่างนี้อันนี้ iPad มาพอดีเลยเขาบอกว่ามันเห็นอยู่ไม่สวยเขาก็เอามาซ่อนไว้ใต้แม่น้ำเป็นป่าแม่น้ำเลยที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจะเข้ามา ให้อยู่ใต้ เป็นเหล็กเนี่ยเป็นแบบนี้เลยใต้ท้องน้ำเวลาน้ำยังไม่หนุนก็ไม่เห็นอะไรน้ำอยู่ตรงนี้แต่เวลาน้ำทะเลหนุนมาเขาพยากรณ์อากาศว่ามีน้ำทะเลหนุนเขาสูบลมเข้ามา พอลมเข้ามาเป็นยังไงขึ้นมาปื๊ดโอ้โหเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เลยกันน้ำทะเลหนุนได้ เป็นแผงแผงแผงกั้นหมด เห็นไหมสูงเมืองเวนิสก็เลยแห้งนะครับปลอดภัยเวลาน้ำลดแล้วนะครับทำยังไงสูบน้ำเข้าไป จมบืดจมกลายเป็นแม่น้ำตามเดิมเวลาน้ำทะเลหนุนสูบลมเข้าไปไล่น้ำลอยปืดแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลง นี่คือแบบอิตาลีใช้เวลา 21 ปีแล้วปีนี้ขึ้นปี 22 เพิ่งจะเริ่มใช้งานกำลังจะบอกว่าโครงสร้างการแก้ปัญหาน้ำทะเลหนุนซึ่งเป็น end game ของทุกเมืองเนี่ย ที่เห็นนะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 10-20 ปีก็เลยกลับมาซึ่งผมพูดบ่อยมากเลยว่า กรุงเทพประเทศไทยดูเหมือนไม่ยี่หร่าเลยเดี๋ยวน้ำทะเลหนุนมาแล้วกระสอบทรายอยู่ไหนปะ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 น้ำทะเลหายไปกระสอบทรายออกแล้วก็ happy ซึ่งสุดท้ายแล้วแต่ที่ผมบอกย้ายเมืองเนี่ยจุดตายเลยนะเมืองใหม่ก็ต้องสร้างเมืองเก่าก็ทิ้งไม่ได้แล้ววันนั้นขอโทษไม่ได้นะวันนี้ถ้าเกิดเริ่มคิดเริ่มระดมกำลังวิศวกรไทยวิศวกรต่างประเทศมาคุยกันมาแข่งขันกันเนี่ยหาแนวคิดใหม่ๆแค่หาแนวความคิดนี้ก็หลายปีแล้วพอตัดสินแล้วต้องออกกฎหมายในการที่จะเวนคืนในการจะชดเชยแล้วก็เริ่มต้นการก่อสร้างพูดจริงๆแบบไทยๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้ว20 ปีกรุงเทพจะจมน้ำไปแค่ไหนแล้วท่านก็รู้อยากจะรู้กรุงเทพจมน้ำจริงไม่จริงดูได้หลายเหตุการณ์อันดับแรกก็คือหมุดเขต28 29 ที่บางขุนเทียนกรุงเทพติดทะเลนะน้องๆติดทะเลนะติดที่บางขุนเทียนประมาณ 4.9 กิโลเมตร5กิโลหมุดที่28 29หมุดต้องออกไปดูกลางทะเลเป็นกิโลแล้วซึ่งแต่ก่อนหมุดตรงนั้นอยู่บนผิวดินเสาไฟฟ้าไปอยู่กลางทะเลซึ่งใครจะไปบ้าปักกลางทะเลอยู่บนดินน้ำเซาะเข้ามาแล้วนั่นคือเหตุการณ์ที่เป็นข้อพิสูจน์ข้อที่1ว่าน้ำทะเลหนุนจริงๆกรุงเทพจมจริงๆข้อที่2ก็คือน้ำประปาที่บอกว่าดื่มได้หลายช่วงเดือนเนี่ยดื่มไม่ได้เพราะน้ำทะเลหนุนไปถึงนู่นเลยปทุมธานีทะลุออกไปเลย 60-90 กิโลก็อยู่บางปีน้ำทะเลเค็มมาทำน้ำประปาน้ำกรองที่บ้านเครื่องธรรมดากรองไม่ได้แสดงว่าน้ำทะเลมันหนุนจริง2ชัดเจนน้ำประปามันเค็ม 3 ก็คือน้ำทะลักที่บางพลัดแถวสัมพันธวงศ์โอเรียนเต็ลข้อพิสูจน์ทุกปีทุกปี นี่ก็คือจุดตายจริงๆ end game จริงๆ ตื่นเถิดชาวไทย น้ำทะเลหนุนคือจุดตายของประเทศไทยกรุงเทพมหานคร แล้วเราจะทำยังไง จะไปแบบเนเธอร์แลนด์ไหม จะแบบอิตาลีไหม หรือแบบของลอนดอน ลอนดอนนี่ก็ป้องกันน้ำทะเลหนุนเหมือนกัน แม่น้ำเทมเนี่ยน้ำซัดเข้ามาเนี่ย ลอนดอนนี่ซึ่งเป็นเมืองเก่า เมืองศูนย์กลางการเงินก็จมเหมือนกัน ของลอนดอนเป็นแบบนี้ เป็นแบบ ไม้โยก เวลาน้ำทะเลหนุนก็โยกปิด น่าสนใจนะ อังกฤษเขาก็มีลีลาของเขาโยกปิด เวลาโยกปิดก็แบบนี้ แต่เวลาน้ำลดโยกเปิด น้ำเข้ามาได้ เวลาหนุนมาทีโยกปิด ดูตามรูปได้แบบนี้ เห็นไหมคนอื่นเขาทำกันแบบหลากหลาย เราทำช้ากว่าก็ได้ลอกการบ้านเพื่อนว่าง่ายๆ แต่จะการบ้านจะเป็นแบบปิดแบบเนเธอร์แลนด์โผล่มาจากใต้น้ำสูบน้ำเข้าน้ำออก สูบลมเข้าลมออก แบบอิตาลี หรือแบบจะเป็นม้าหมุนแบบอังกฤษ หรือแบบญี่ปุ่น หรือแบบลอยอยู่ในทะเลนะครับ สูบลมขึ้นมากั้นแบบสิงคโปร์จะเป็นแบบใดก็ได้ แต่ประเด็นก็คือต้องไปกั้นที่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้หนุนเข้ามาถึงกรุงเทพมันสายเกินไป ตรงนั้นคือจุดสำคัญทีนี้ปากแม่น้ำเจ้าพระยามันเกี่ยวข้องใครบ้าง โอ้โห สมุทรสาครก็ใกล้ๆกันนะ มีสมุทรปราการ มีกรุงเทพมหานคร และมันเกี่ยวข้องกับปริมณฑลนนทบุรี เดี๋ยวก็มีปทุมธานีหรืออยุธยา มันเป็นการทำงานที่ต้องคิดถึง Greater Bangkok หรือกรุงเทพและปริมณฑลหรือ Bangkok Metropolitan มันต้องคิดแบบนี้ ดังนั้นปัญหาน้ำทะเลหนุนซึ่งเป็นจุดตายเป็น end game ของกรุงเทพมันไม่ใช่งานกรุงเทพคนเดียวเป็นงานระดับชาติที่ทุกคนต้องมาแก้ปัญหาร่วมกัน ต้องมาหา solution ร่วมกัน ซึ่งมันใช้เวลามันใช้เทคโนโลยี ใช้คนใช้กฎหมายตรงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เริ่มนับหนึ่งเลย 20 ปีแป๊บเดียว แล้ววันนั้นคำขอโทษจากรุ่นเราให้กับลูกหลานมันไม่พอ เพราะลูกหลานก็บอกคุณรู้ต้องรู้อยู่ แต่คุณไม่เริ่มที่จะทำเนี่ยแหละครับรายการ The Solution บอกเลยว่าไม่ต้องมาถามแล้วว่ากรุงเทพจะจมน้ำไหมนักวิชาการทั่วโลกบอกชัดเจน จมแน่นอนนะครับแต่จากการศึกษาจะจมเร็วขึ้นกว่าที่คิดเสมอด้วยการเร่งของธรรมชาติและมนุษย์อย่างเรา แต่เมื่อเรารู้ทั้งนี้อยู่ว่าจะจมน้ำรายการ The Solution เล่าให้แล้วว่าคนอื่นเขาคิดยังไง และเรามีปัญหาอย่างไร แล้วท่านล่ะครับ คิดอย่างไร มี solution อะไรที่นำมาแชร์กันบ้าง ยินดีรับฟังนะครับ และนี่นะครับก็คือ episode ที่ 2 กรุงเทพจมน้ำจากน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุนมาเล่าสู่กันฟัง ติดตามตอนต่อไปนะครับว่า episode 3 จะมีปัญหาอะไรที่เราจะมาร่วมกันหาทางออกหา solution ในการที่เราจะมาแก้ปัญหาที่เราเจอร่วมกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ The Solution ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ